วันนี้ผมไม่ได้เห็นก๋วยเตี๋ยวนะ ผมก็นึกถึงแม่ผมขึ้นมาเลยนะ ท่านก็ขายของมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลย ทุกวันนี้ท่านก็ยังขายอยู่เลยอะ แต่ผมก็อยากจะบอกไว้ว่านะ ผมไม่ได้เลี้ยงแม่ผมนะ แต่ผมเลี้ยงแม่ด้วยใจนะทุกวันนี้แม่ผมมีความสุขชอบในสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ทุกวันนี้ ไม่อยากให้ผมไปทำอะไรแล้ว นี่นะแม่ผมก็ ทำงานเหนื่อยทุกวัน เห็น สิ่งที่ผมปฏิบัติอยู่อย่างนี้แกก็ สบายใจแล้วล่ะ แกไม่ขออะไรไปจากนี้ละ อารมณ์ดีเลยเห็นหน้าผม ยิ้มแย้มแจ่มใสมีกำลังใจขายของ เนี่ยแหละผมก็ได้กลับมาหาท่าน ถ้าท่านขอให้ผมอยู่แบบนี้ตลอดไป ผมก็จะปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อท่าน เราไม่ได้เลี้ยงท่าน แต่เราเลี้ยงใจท่าน ให้ใจท่านมีกำลังใจอย่างน้อยท่านก็เห็นว่า ยังมีผมอยู่
ทำไมน้ำตาลเอกมันมดวะ